ก็ไม่มาฟัง
โอ้ยมาฟังเยอะ
ใช่ค่ะ
เต็มไม่หมดเลยเนี่ย เพราะไม่มีใครเทศแบบนี้ไง พูดอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปว่าท่านอีกยึดติดภพติดภพ เอามันอยู่ตรงนั้นนะมันก็ต้องมันก็ต้องไปตามถูกไหมเมื่อถึงเวลาเมื่อเข้าใจแจ้งท่านก็ไม่เกาะภพ ถึงจะอยู่ท่านก็ไม่เกาะอยู่ในชั่วคราวแล้วทีนี้ท่านรู้แล้วหนทางไปก็คือการหยุดคิดปรุงแต่งหยุดหยุดสร้างภพสร้างชาติในจิต เป็นการหยุดปรุงแต่ง มาหมุนวงล้อพระธรรมจักรทั้งโลกด้วยกัน ไม่เกิดปัญญา มี หยุดปัญญา ปุ๊บสติมา จิตตั้งมั่น มีฐานที่ตั้งอะไรก็ลมหายใจ อานาปานุสติทำมากๆทำไม่ทำบ่อยๆและรู้บ่อยๆทุกอย่างอยู่ในนี้การตรัสรู้เป็นยอดแห่งธรรม เมื่อมีลมหายใจแยบคายจิตก็จะแยบคายเป็นโยนิโสมนสิการ แยบคายกับใจตัวเอง การยืดหยุ่น การแผ่วเบา การเรียบไร้ แต่ถ้าไม่ไม่ระลึกรู้ไม่จุดเริ่มต้นไม่ได้ มันก็รวน ตีรวน หมดสุดท้ายก็ไปกวนนั่นกวนนี่ ไปกวนคนนั่นกวนคนนี้สร้างกรรมสร้างเวร แต่ถ้าเราหยุดกวนคือมาอยู่กับตัวเองหยุด กวนใจตัวเอง โดยการหยุดคิดปรุงแต่งเรียกว่า หยุดนึกหยุดคิดหยุดปรุงหยุดแต่งหยุด สังสารวัฏหยุดปฏิจจสมุปบาทหยุดมานะทิฏฐิของตัวเองด้วยตัวของตัวเองเอาคำสอนพระเจ้ามาสอนตัวเองแล้วเมื่อแต่ เดี๋ยวนี้ นี้ทำเดี๋ยวนี้เลย หยุด หยุดเมื่อไหร่ก็สุขเมื่อนั้นเหมือนพ่อองคุลิมาลหยุดทำชั่วสร้างความดี มาทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามคำสอนของพระเจ้าทุกๆพระองค์สาธุสาธุ สา ธุ